ทุกคนวันนี้เราจะมาดูกันว่า น้อง บอนสีของเรานะคะมี เรียกว่ามีตัว หนอนน้อยรบกวนหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนใน TikTok แล้วก็เพื่อนๆที่เขาเลี้ยงนะคะ เขาเจอกันเยอะมากเลย ก็ไม่มีนะ อันนี้รอยเป็นแบบฉีกขาดอะ ไม่มีนะคะ หรือว่าเราปลูกพริกใกล้ๆอย่างนี้หรือเปล่า มันก็เลยไม่มี